สวัสดีครับ วันนี้ก็เฮ็ดเวียกอีกแล้วครับ ได้หยวกกล้วยมาต้นหนึ่ง ก็เลยว่ามีหมูมีไก่พอดีเลย เอาไปสับให้มันกินกันนะ เพื่อจะได้ลดต้นทุนอาหารจักหน่อย เอามาเฮ็ด หั่นๆๆๆ แล้วก็หั่นๆๆๆ ไปเรื่อยๆ ตามภาษาเขา เฮ็ดเวียกครับ เลิกไม่งานเฮ็ดครับ ทำไปแล้ว ก็จะได้ไข่เยอะๆ หมูก็จะได้อ้วนๆ ลูกจะได้หลายๆ ตัว ตอนนี้หมูก็กำลังท้องอยู่ หาอาหารเสริมให้มันแล้วจักหน่อย โอ้ย เหนื่อย ว่าแล้วก็เหนื่อย แต่ก็ต้องเฮ็ดครับ ดีกว่าอยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อๆ ก็มีเงินใช้สิครับ ก็เขาก็ใส่ความน่ารักเขาเลยครับ ว่าคนหาคนกินบ่ได้ครับ ชมไปเรื่อยๆ ครับ แล้วก็สิหั่นไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละครับ ไก่มาหลายแท้เนาะ ทั้งไก่บ้าน ไก่เลี้ยง ทั้งหมู ทั้งวัว โอ้ย บ่อึดแต่แนวจะเลี้ยง เลี้ยงไป ปลูกไปจั่งใดก็บ่ขึ้นครับ แย่แปลงผักผมนะ ปลูกผักปลูกแปลงผักไปเลย ไม่ได้ผักครับ ปลูกหยังก็บ่ได้กิน ปลูกมะม่วงไว้สองต้น ก็วัวลักหมด โอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ คนเฮ็ดเวียกก็ต้องหาเวียกเฮ็ด อันนี้ครับ ไม่ท้อไม่แท้ ถ้าท้อแท้ก็จะไม่ใช่ผู้ชนะครับ ทำไป แม่เศร้าเนาะ เนาะ เสร็จแล้ว นี่ได้แล้วก็มาผสมหัวอาหาร ผสมน้ำ ผสมใบข้าว ผสมหัวอาหาร ขยำ ขยำ คนๆ ให้เข้ากันครับ คนไป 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 แล้วก็ไปกันเลยครับ มาดูไข่ทีนี้ ให้อาหารเสร็จก็มาดูไข่ แล้วก็มาเก็บไข่กันเลยครับ มาเก็บไข่กันครับ มาเบิ่งว่าจะได้จักฟอง อ่ะ เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับ ทั้งหมดได้เจ็ดฟองครับ ที่เห็นมือแดงๆ ไม่ใช่อะไรเลยครับ ผสมอาหารเสริมให้มันอีกเลยครับ อาหารเสริมใส่กับน้ำ ใส่กับอาหารครับ ไปแล้วครับ กลับบ้านไปหาเฮ็ดกับข้าวกิน